นี่ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
มีของลุงจิมมี่ด้วยเหรอ
อืม
ถ้าเราอยากสตอเราก็ต้องมานั่งโต๊ะที่หน้าบ้านพี่จิมมี่
อ่าแสดงว่ามีของลุงจิมมี่ด้วยสตรอเบอรี่ ของแม่คำใสจะเป็นดอก
ของอีแม่ดอก
โอ้ยแม่ดอก
สามมาสาม อย่างละสามจ้า
โอ้เขาลงเขาแบบว่าเขาวางแผนไว้แล้วเนาะเวลาลงเนี่ยเขาจะลงทีละขั้นตอนเลย เขาจะจ่ายจ่ายจ่ายปุ๊บยกมาถึงวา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 งออกมาเลย ถ้าเป็นของเรา
คือม้านั่ง หินอ่อน
มานั่ง
ผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาตั้งชื่อว่าม้าม้าหินอ่อน ทั้งทั้งที่ผมจับดูแล้วไม่อ่อนแข็งมากเลย มันไม่ได้อ่อนนะ จับดูดิแข็งจะตาย ต้องบอกเขานะไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะเนี่ย ม้าหินแข็ง
ตั้งได้ไหม
ม้าหิน
จับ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 ให้หน่อยนะคะจับให้หน่อย
เป็นม้าหินแข็ง
ถ้ายกกันสองคนนี้ก็จะบอกว่า
ค่ะขอบคุณนะคะ ว่าจะลงไลฟ์แล้วนะคะ แต่มีของมาค่ะแอดแม่ถิ่นก็เลย ต่อไปอีกสักหน่อยเนาะ นี่นะคะ
หนักไหมผมช่วยไหม
เขาได้อยู่เขาได้อยู่
ไหวอยู่เนาะ ถ้าไม่ไหวผมจะช่วย
มันก็ไม่ไม่ได้ตอนที่เรายืนขวางนี่แหละ
อืมสวยพอดีเลยนะคะ
ส่วนตัวนะคะอันนี้ไม่ได้ส่วนรวมนะอันนี้จะเป็นส่วนตัว
อ๋อนี่คือเป็นของส่วนตัวบ้านแม่คำใสเลย
อ๋อนี่คือเป็นของส่วนตัว
ครับผมผู้ใหญ่ใจดีมอบให้เลย
ก็คือสามารถถ้าเกิดไม่ได้นี่แล้วก็คือเอากลับบ้านได้
กลับบ้านได้ค่ะ
นี่ชี้แจงชัดเจนเลยนะ
ชี้แจงชัดเจนนะคะ
คือให้ไปแล้วก็คือจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่
ถูกต้อง
นะครับโอ้ไม่ต้องใส่อ่าอ่านั่นนั่นอ่าเช็ดอ่าแจ๋ว เปิดซิงเลย
เช็ดเช็ดเช็ด
แม่นั่งเป็นสิริมงคลก่อน
บ้านผมนี่ต้องให้ยายให้นี่แล้วมาเช็ดเพราะว่ายายให้นี่จะได้นั่ง เตรียมผ้านะเจ้ายาย
ทีนี้เราก็จะมีที่นั่งกันนะคะเวลาเรามาที่หน้าบ้านลุงเนาะ สวยมากแก้วเลย
พื้นพื้นทางพื้นพื้นทางนั้นมันต่ำไปนะ
นั่งให้
สวยมากสวยมากค่ะ
ต่ำแม่แม่ทางนู้นเนี่ยต่ำไปนะ
เราไปดูบ้านบ้าน
ก็เดินยกไปแล้วค่ะ
อืม
เดียวก็พัง
อันนี้ส่วนรวมเป็นส่วนตัว
อือหือ เช็ดทันทีเลยนะคะ คุณแม่เช็ดทันทีเลย
เช็ดสวยมากเลยค่ะ
เอาพี่อันนี่ก็จะเตรียมเช็ดสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ไงนะ มีสตรอเบอรี่มาลง
อืม
โอ้กินก่อนได้ไหม
มีสตรอเบอรี่มาลง
สตรอเบอรี่เนี่ย นะคะ อ่านี่ค่ะโอ้ ทีนี้ก็กินข้าวทีนี้ก็ไม่ต้องยืนกินแล้วนะคะ
ไม่ต้องยืนแล้วนะคะทุกคนนั่งแล้วนะคะ
โอ้ โอ้โหไม่ค่อยเฮอเลยนะ
มานางน้ำในเด้อมือแรง
จ้ามานั่งฉลองกินเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ยายคำใสไม่ค่อยเฮอเลยมาปุ๊บเช็ดเลย
อืม
สาธารณะ
อืมมือแรงนี่แหละพวกหนูสิมานั่ง
ดูคนอิจฉาตาร้อนนะนะเขานั่งละเช็ดยังไม่เสร็จเลยมันนั่งละ
เราเราเสร็จแห้ง
เราเสร็จแห้ง
เปียกเออ
บ่โอ้นะคะ
แม่เสร็จเปียกเราเสร็จแห้ง เอาว่าจะไหนแม่ขอบคุณ
เอาขอบคุณพ่อละแม่
ก็ขอบคุณมากนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ก็ให้โต๊ะ
ชอบไหมสี สวยมากเลยอ่ะ
สีแดงป้าคำใสชอบอยู่แล้วคือว่ามีลูกมีหลานมานั่งกินนะคะ
อ่า
เหมือนวันนั้นน่ะน้ำมนต์มานั่งกินก็ต้องได้ยืนคนข้างๆ เพราะว่ามัน มันแตก
โต๊ะเดียวอืม
ไปแล้ว อันนี้ครบชุดนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ท่าน อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ครอบครัวของท่านขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักนะคะ
ก็ขอขอบคุณลุงพลป้าแตนด้วยนะ ถ้าเราไม่มีลุงพลป้าแตนเราจะไม่ได้
ลุงพ ลป้าแตนด้วย ถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนก็ไม่มีวันนี้นะคะ ก็
ใช่แล้วนะคะ
ขอขอบพระคุณมาก ๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านให้
ก็เพราะว่าลุงพลป้าแตนนะคะ เราอยู่
กองเงินท่านสูงเท่ากับ โต๊ะนี่นะคะ
ต้มสวยๆจ้ะ
ค่ะแม่ดีใจค่ะแม่ตื่นเต้นค่ะโอเค
ก็
ไปต่อค่ะแม่
ไปต่อไปหาลุงจิมมี่เนาะ
เป็นของส่วนตัวนะคะของป้าคำใสนะคะเขาให้แบบส่วนตัวเลยนะคะ ที่บ้านของลุงจิมมี่ก็จะเป็นส่วนรวมนะคะใครจะมานั่งก็นั่งได้นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่ช่องเสีย
อ่านี่นะคะ
โอ้เป็นคนละดีไซน์นะคะ ดำเนินรายการต่อเด้อค่ะเด้อ คนละดีไซน์
พอดีแค่ไม้ไผ่กำลังหักพอดี เช้านี้มานั่งกับพ่อผู้ใหญ่อยู่ ตัวนั่งก็หายไปไหนก็ไม่รู้
แดงนะคะสตรอเบอรี่สีแดงนะคะ
อ่านี่นะคะ
ทั้งหมดสี่ตัวแล้ว
นั่งรอบสี่ทิศเนาะอันนี้จะนั่งรอบ
มันมีสี่อันของนึกว่าสาม
แล้วก็จะมีโต๊ะตรงกลางนะคะ
ก็มีชุดโต๊ะเนาะ
ครับผมนั่งได้หลายคนเนี่ยว่าอันหนึ่งก็น่าจะนั่งได้สองเนาะ
ประมาณสี่คนนั่งได้
นั่งนั่งได้แปดคนทั้งหมด จุได้เยอะนะเนี่ยแปดคน โอ้ระวังรถเด้อพี่น้องเอ้ย ออกมา
ลาแล้วลาแล้วลาแล้ว
สวัสดีนะคะ
สวยงามตามท้องเรื่อง อ่าแหวกทางไว้ก่อนแหวกทางก่อนนะ
นี่คือขอนไม้
ได้พอดีได้พอดีจับ
นี่คือขานะพี่น้อง
โอ้สวยมากนะคะ
แก้ว สวยแค่ขา
สวยสวยสวย
นั่งได้สี่คน
ไม่ไม่ได้กินครับแค่ขาสวยแล้ว
บ้านแม่คำใสก็มีแล้ว
โอ้บรรยากาศดี พี่น้องยูทูบของเราก็เหมือนเดิมนะพี่น้องเอ๋ย เสร็จนี่ก็คือคนขึ้นรถไปกับเขาเลย
ขึ้นรถไปไหนนายโบดี้ ขึ้นรถไปไหน
แบ่งไปไปทางอื่นแน่มันหลายโบด
เอาแมงไปไหน
เอาไปขายเอาไปเอาไปโพด
เอาไปโพด
เรื่องจังไหนกลับมา
เออ
มีสองชุดนะคะวันนี้ของลุงจิม
วันนี้มีสองชุดนะคะมีของแม่คำใสกับลุงจิมมี่นะคะวันนี้เนาะ
ป้าคำใสก็จะเป็นของส่วนตัวป้าคำใสเลยนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีจะให้ป้าคำใสเป็นส่วนตัว
ขอบคุณมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ก็ ท่านให้เป็นส่วนตัวนะคะ ก็ไม่อยากออกไกลโต๊ะเลยเนาะเพราะว่าสวยมากนะคะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้ลีลาวดีเนาะสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ให้น้ำมนต์มานั่งกินกับเพื่อนไม่ต้องยืนนะคะ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเอาโต๊ะมาให้แล้วนะคะ ก็จะได้นั่งสบายๆเนาะ กินข้าวนั่งสบายเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ